พระสมเด็จที่เห็นอยู่นี้ถือได้ว่าเป็นพระอีกพิมพ์ทรงหนึ่งที่สวยงาม และก็มีความคมชัดนะครับ ถือได้ว่าเป็นพระที่หาชมได้ยาก เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับ เนื้อพระก็จะเป็นเนื้อผงแร่เหล็กไหลไพรดำนะครับ องค์พระก็จะมีการทาทองรัตนะเอาไว้ทั่วทั้งองค์ แต่ด้วยกาลเวลานะครับ ทองก็มีการหลุดล่อนและก็กระเทาะออกไปตามกาลเวลานะครับทำให้เห็นองค์พระและก็เส้นซุ้มได้อย่างชัดเจนนะครับ ดูมีมิติแล้วก็เข้มขลัง มีพุทธานุภาพ อานุภาพสูงนะครับ เกศขององค์พระก็จะทะลุซุ้ม เห็นไหมครับ เนื้อพระก็จะมีการงอก มีการงอกขึ้นมานะครับ ที่พื้นผิวขององค์พระนี่คือ กาลเวลานะครับ เป็นการตกผลึกเป็นการทับซ้อนของแคลไซต์นะครับ ที่มีการ งอกขึ้นมาจากพื้นผิวขององค์พระ ดูเป็นธรรมชาตินะครับ ดูเข้มขลังเลยทีเดียว ปลายเท้าขององค์พระก็จะมีความคมชัดนะครับ เห็นไหมครับ ที่พิเศษไปกว่านั้นด้านหลังก็จะมี รูปหล่อสมเด็จโตนะครับ เป็นเนื้อโลหะ แล้วก็ที่มีการประดับล้อมรอบองค์สมเด็จโตก็จะเป็นทองท้องปลาไหลนะครับ ถือได้ว่าทองท้องปลาไหลก็มีความศักดิ์สิทธิ์อยู่ในตัวอยู่แล้ว ยิ่งมาประดับไว้ที่องค์พระยิ่งเพิ่มความศักดิ์สิทธิ์ไปใหญ่นะครับ พระชุดนี้จะ มีด้วยกันทั้งหมด 5 องค์นะครับ แต่จะบอกไว้ก่อนนะครับ เป็นชุดเบญจภาคีนะครับ ที่หาชมได้ยาก อีกชุดหนึ่ง เห็นไหมครับ เดี๋ยวผมจะหยิบขึ้นมาให้ชมทีละองค์นะครับ องค์ที่ผมจับอยู่นี้ก็เป็นองค์สมเด็จนะครับ ผมก็ได้บรรยาย ไปหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะหยิบ องค์ถัดไปมาให้ดูนะครับ เห็นไหมครับ องค์นี้หลายๆท่านก็น่าจะรู้ดีนะครับ เป็นพระสมกรนะครับ ก็จะเป็นเนื้อเดียวกันนะครับ ชุดนี้ด้านหลังก็ไม่ต่างกันด้านหลังก็จะเป็น รูปหล่อเนื้อโลหะของสมเด็จโตเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็จะมี เม็ดทองท้องปลาไหลล้อมรอบเช่นเดียวกัน มาชม องค์ถัดไปนะครับ องค์นี้ก็จะเป็น พระรอดนะครับ เห็นไหมครับ ด้านหลังก็ไม่ต่างกัน มีการตกแต่งแล้วก็ประดับเอาไว้เช่นเดียวกันนะครับ ส่วนองค์นี้ก็จะเป็นพระนางพญา ด้านหลังก็เช่นเดียวกันนะครับ